สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจารย์แซ่บนะครับอยู่ที่สีคิ้วนะครับอยู่ที่ร้านผัดหมี่ป้าแววนี่นะครับ ร้านผัดหมี่ป้าแวว นะอยู่ก่อนถึงบึงสีคิ้วนะครับ อ่าก็เคยมาทำรายการอยู่นะครับแต่เป็นของที่ช่องแซ่บตะลอนวันนี้จารย์แซ่บมาอยากจะมาลองลิ้มชิมรสอีกสักทีนึงเป็นยังไงเล่าแต่เจ้านี้อร่อยมากครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ข้างหน้ามีส้มตำนะฮะนี่มีส้มตำด้วย
แม่ค้าก็สวย
<laughs> นะส่วนป้าแววก็อยู่ตรงนู้นนะกำลังผัดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในร้านคนเยอะครับคนเยอะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมพาเข้าไป หน้าร้านนะครับหน้าร้านก็ยังมีเหมือนเดิมครับนี่ก็จะมีผัดหมี่นี่นะครับเนี่ยทำเป็นแพ็คไว้อย่างดีนะครับ นี่ป้าเป้าแววเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการทำผม ในการทำธุรกิจเนี่ย แก พัฒนาของแกจริงส่วนอันนี้คือ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมยังไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเข้าเวฟได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะอันนี้แกพัฒนาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ เป็นหมี่โคราชเข้าเวฟเลยนะไม่ต้องไปผัดไปเสียเวลาแล้ว นะ อันนี้คือแบบ มาล้ำมากครับป้าแววนะแล้วรสชาติเป็นต้องห่วงเลยครับอร่อยมาก นะผมบอกได้เลยว่า ผมกินบะหมี่มาหลายเจ้านะครับนี่คือหนึ่งในเจ้าที่อร่อยที่สุดของผม นะครับคือผัดหมี่ป้าแววสีคิ้วอาจจะพาไปชมในร้าน ไม่ชมในร้านก็ไปชมป้าแววกำลังผัดเลยคนคนเยอะ ผมมาต้องต่อคิวกันเพียบไปแล้วแป๊บนึงนะครับ โน่นนะฮะ ให้ดูแวบๆนะคนเพียบเลยนะครับ นะ เดี๋ยวพาเดินไปดูแกกำลังผัดนะ พาเดินไปดูป้าแววผัดเวลาผัดก็ มันได้ feel ดีไปดูป้าแววนะนี่
ที่เป็นคนของประชาชนจริงๆค่ะ
สวัสดีครับป้าแววสวัสดีครับป้าแวว
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีครับนี่ป้าแววนะฮะ เปิดร้านนะครับใครอยากจะดูว่าป้าแววหยุดวันไหนบางทีหยุดก็พาหลานไปเที่ยวนะฮะ <laughs> ก็จะ บอกในเพจนะฮะทุกทุกครั้งนะฮะป้าแวว นะครับนี่คือเจ้าอีกเจ้าหนึ่งเจ้าอร่อยที่ผมต้องกินประจำ นะบอกได้เลย
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเจ้านี้
ไม่ต้องปรุงนะฮะเจ้านี้เจ้านี้ป้าแววบอกว่า คือสั่งมาเลยฮะมี พริก เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากที่โต๊ะจะไม่มีเครื่องปรุงนะฮะบอกเลยนะเพราะผมถามว่าทำไมไม่มีเพราะป้าแววอร่อยอยู่แล้ว <laughs> นะฮะป้าแววเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดแปดโมงครึ่งค่ะจนถึงสามโมงเย็น
เปิดแปดโมงครึ่งนะครับจนถึง สามโมงเย็นคือสิบห้านาฬิกานะครับแปดนาฬิกา แปดจุดสามศูนย์ จนถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อยู่ที่สีคิ้วที่นี่เลยนะครับ อ่าแล้วก็สามารถ อ่า
อันนี้เผ็ดน้อย น้อยหอม
นี่ห่อไข่นี่แบบนี้ห่อไข่นะเนี่ยห่อไข่ นี่แล้วก็นี่ตัวการของความอร่อยเลยเนี่ย ฟันสะเทือน กรอบกรอบฟันสะเทือน นะครับ หมูอะไรนะกากหมูกากหมู แกหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆงี้เลยผมให้ดู
ถ่ายได้ถ่ายได้ค่ะ
เป็นชิ้นใหญ่ๆงี้นะ
กากหมูทอดเองค่ะ
กินแล้วแบบโอ้โหเป็นเป็น texture แบบดีมากนะครับ
เพราะเราใช้น้ำมันหมูผัดผัดกากหมูแล้วทอดเอง
ผมมาก็ก็ เออกากหมูนี่แปลว่าทำเองหมดเลยนะครับกระบวนการทุกอย่างนะครับ นะใครอยากจะมาลองลิ้มรสก็มาได้เลยครับที่สีคิ้วนะครับเปิดทุกวันไหมครับป้า
เออหยุดจันทร์อังคารค่ะเพราะทำหมี่แห้งทำหมี่เวฟ
หยุดวันจันทร์อังคารนะครับ คือเมื่อกี้มีมีแบบเป็นเวฟเลยนะใครสนใจสอบถามเข้ามาที่แฟนเพจของของป้าแววเลยนะครับผัดหมี่โบราณสูตรป้าแววนะครับเข้ามาสอบถามมาสั่งซื้อสินค้า ได้เลยนะครับที่เพจป้าแววนะครับสูตรผัดหมี่โบราณป้าแววนะครับ มาสอบถามหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์แปดสามใช่ไหมครับป้า
ค่ะใช่
ศูนย์แปดสาม เจ็ดสี่แปดแปดสามเก้า แปดหรือเปล่า
ค่ะใช่
แปดสามเก้าแปดศูนย์แปดสามเจ็ดสี่แปดแปดสามเก้าแปดเดี๋ยวผม ผมจะขึ้นไว้เบอร์โทรไว้ข้างบนเลยนะครับเผื่อใครสอบถามโทรมาหาป้าแววนะครับแล้วก็ที่แฟนเพจ นะเดี๋ยวผมจะแท็กป้าแววไปด้วยนะครับเพจผัดหมี่ป้าแววสูตรโบราณนะครับ นะแล้วก็อยากจะมาลองที่มาได้เลยผมก็มายืนกระลิ้นกระเหลี่ยเนี่ยไม่ถึงทางผมบางทีคนเยอะมากครับ วันนี้มาทำธุระที่สีคิ้วแล้วมาสักทีซิ นะแล้วก็หยุดป้าแววขายทุกวันครับหยุดเป็นวันจันทร์กลางคารนะครับ แปดโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นนะครับสิบห้านาฬิกา เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้ดูข้างบนนี้นะครับจะมี จะเขียนว่าหมี่โคราชมีเพจอ๋อไม่ได้ร้านนี้ไม่ได้มีหมี่โคราชเนี่ยครับมีส้มตำด้วยนะข้างหน้ามีส้มตำแล้วก็มีอะไรนะเมื่อกี้บอก มีพวกน้ำมีเมนูน้ำมีไก่ทอดด้วยใช่ไหมฮะ มีเมนูไก่ทอดด้วยไหม
ใส่ข้าวเกลือค่ะ
อ๋อมีไก่ทอดเกลือด้วยนะครับไม่ได้มีเฉพาะผัดหมี่นะครับยังมีอยากใครอยากกินส้มตำก็มาได้เลยแต่จริงๆไม่ต้องของคู่กันเนาะ
ลองลองทานดูค่ะลอง
มันต้องของคู่กันเลยครับผัดหมี่ผัดหมี่โคราชกับส้มตำนี่เนาะ นะแต่ผมฟันธงได้เลยครับว่าแซ่บจริงๆจานแซ่บจานแซ่บบอกว่าแซ่บเลยฮะ ป้าแววนะฮะ นะก็สอบถามได้ในแฟนเพจของป้าแววเลย เดี๋ยวใกล้ถึงตาผมมั้งเนี่ย โต๊ะห้าถึงยังป้าแวว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน กลับ
ดีถ้ามาเร็วจะเที่ยงเลยภาวนาเนี่ย
นั่นสิ ดีนะมานี่เนี่ยดูนะครับมี
เผ็ดเข้มข้น
วาบนี่ นี่นี่โต๊ะอะไรโต๊ะอะไรโต๊ะอะไร
โต๊ะห้าค่ะ
โต๊ะผมดิ
จ้า
ไม่ต้องเสิร์ฟเลยผมไปเอง นี่โต๊ะผมเอง
กากหมูร้อนๆเลี้ยงเลี้ยงแบบหมู
นี่นะครับนี่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เนี่ยมันตัวการทั้งความอร่อยมันอยู่ที่นี่และที่นี่ไม่ต้องปรุงครับบอกเลยครับเป็นผัดหมี่โคราชคือที่บนโต๊ะก็ไม่มีอะไรให้ปรุงเนี่ยนี่ใหม่ใหม่จ้ะ อ่า ผมผมคงไม่ต้องชิมให้ฟังแล้วนะ เพราะมันแซ่บจริง ๆ ที่นี่นะครับ อ่า อุ้ย ป้าแววในมือผัดเป็นเป็นระวิงเลยนะ แล้วก็ป้าแวว
ตั้งแต่เช้า
จะมีนั่นน่ะไหมขายดีไม่ดีคิดดูแล้วกัน นะครับ มาลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับ ผัดผัดวันละเป็นร้อยร้อยชามอ่ะเออร้อยไม่อยู่สองร้อยไม่อยู่นะครับ แล้วก็ป้าแววทำสูตรน้ำน้ำน้ำปรุงโดยเฉพาะของป้าแวว นะครับประมาณนี้ได้เลย อันนี้คืออะไรของผมใช่ไหมนี่เวลาเสิร์ฟที่มีเครื่องเคียงแบบนี้ นี่เดี๋ยวไปเสิร์ฟที่โต๊ะเลยเดี๋ยวผมพาไปที่โต๊ะ อ่าเดี๋ยว อ่านะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ เพจป้าแววนะครับ ผัดหมี่เออเอาชื่อเพจนะครับ ผัดหมี่โบราณสูตรป้าแววนะครับ ติดตามได้ที่เพจนะครับนะแกหยุดแกอะไรวันไหนก็ไปดูได้ที่เพจแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ อ่าก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปชิมต่อก่อนนะครับ นะฮะเฮงๆรวยนะครับป้าครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ